ทุกๆคนรู้ไหมครับว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเรา ไม่มีใครในประเทศเนี่ยสร้างเวทีที่ใหญ่ที่สุดขนาดนี้มาก่อน แล้วหนึ่งในความฝันของผมแล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งของ Bitkub ทุกคนเนี่ย เราฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีบริษัทเทคโนโลยีครับสัญชาติไทย ที่เป็นของคนไทยแท้จริงๆ ที่สามารถที่จะสเกลนะครับสามารถที่จะเติบโตมาได้ระดับหนึ่งจนกระทั่งเราสามารถที่จะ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 จัดงานประจำปีของตัวเองได้ ถ้าเราไปดูทุกๆ บริษัทที่ Silicon Valley ครับ บริษัทใหญ่ ๆ ของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Salesforce เขาก็จะต้องมี Dreamforce เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีปีละครั้ง แล้วก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของทุกๆ คนที่อยู่ใน Ecosystem มาร่วมกันปีละครั้ง
มันหนาวจริงๆ
หนาวเหลือเกิน
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันที่สั่งที่สั่งความเชื่อเธอที่ในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องต้องก้าวไปตลอดชีวิตว่ามันจะถูกหรือผิด ชีวิตมันต้องเดินต่อเดินต่อไปลองดูกันมันจะไม่จบที่ตรงไหนแต่เธอยังไงก็ต้องไปให้ถึงที่สุดเธอมันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้แล้วและครั้งแค่ก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหนื่อยจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแบกรับ สักกี่ครั้งยังฝันไกล
ภาพ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์ เพื่อให้เราคว้าชัยชนะในทั้งสองสมรภูมินี้กันครับ เราทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะใครก็ตามกำลังเผชิญหน้ากับศึกใหญ่สองด้านพร้อมๆกัน นั่นก็คืออนาคตทางการเงิน และอนาคตด้านสุขภาพของเรานี่แหละครับคำถามสำคัญก็คือ เราเตรียมตัวพร้อมสำหรับศึกครั้งนี้แล้วหรือยัง เอาละครับ มาเริ่มกันที่สมรภูมิแรกกันก่อนเลย เรื่องนี้ใกล้ตัวเรามากๆ นั่นก็คือสงครามเงินเฟ้อครั้งใหญ่ครับ นี่คือเวทีดีเบตที่ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆ และส่งผลกระทบโดยตรงต่อเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนเลย เปิดประเด็นมานี่ก็ร้อนแรงเลยครับ มุมมองแรกนี่มาจากดรโสพลพรโชคชัย ท่านบอกเลยนะว่าไอ้ปัญหาเงินเฟ้อที่เรากลัวๆกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่มีอยู่จริง โอ้โห แค่เปิดมาก็ท้าทายความเชื่อพื้นฐานของเราสุดๆ ไปเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน อีกฝั่งหนึ่งสวนกลับทันควันเลยครับ คุณซีเคมองว่าเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย แท้จริงแล้วมันคือหนี้โอ้โห เรียกได้ว่าอยู่คนละขั้วกันเลยครับ และพอการถกเถียงกำลังเดือดๆเลยนะ คุณพิชัยจาวลาก็โยนมุมมองที่ สาม เข้ามา เปลี่ยนเกมไปเลยครับ เขาชี้เป้าไปที่ตัวการเงินเฟ้อตัวจริงที่เราอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ ที่ราคามันพุ่งไปไกลลิ่วแล้วต่างหาก โอเค พอเจอสามมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้คำถามคือ แล้วเราจะเชื่อใครดีล่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกเบื้องหลังแนวคิดและกลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายกันครับ ตารางนี้จะสรุปแก่นของทั้ง สี่ มุมมองให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ จะเห็นว่ามีตั้งแต่คนที่มองว่าเฮ้ยเงินเฟ้อไม่ใช่ปัญหาเลย ไปจนถึงคนที่ชี้ว่าระบบการเงินนี่แหละคือต้นตอของปัญหาทั้งหมด แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือกลยุทธ์ที่แต่ละคนเสนอมันก็ต่างกันสุดขั้วเลย มีตั้งแต่ให้ไปโฟกัสสร้างธุรกิจของตัวเอง ไปจนถึงขั้นที่บอกว่าต้องเข้าไปเล่นในเกมที่คนรวยเขาสร้างขึ้นถึงจะรอด ประเด็นนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ยทั้งสองฝั่งอาจจะพูดถูกทั้งคู่เลยนะ เพียงแต่ว่ามองกันคนละมุม ฝั่งหนึ่งเขามองในแง่ของความมั่งคั่งสมบูรณ์ คือถ้าเราเทียบกับคนสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนว่าวันนี้คุณภาพชีวิตเราดีกว่าเยอะมาก มีทั้งเทคโนโลยีการแพทย์ที่ดีกว่า แต่อีกฝั่งหนึ่งเขากำลังพูดถึงความมั่งคั่งสัมพัทธ์ครับ ซึ่งชี้ให้เราเห็นว่า เฮ้ย อำนาจการซื้อของคนส่วนใหญ่มันลดลงนะ แล้วช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยมันก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าเราจะสะสมเงินทอง หรือสินทรัพย์ได้มากมายแค่ไหน ลองคิดดูสิครับว่ามันจะมีความหมายอะไรเลย ถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีพอที่จะได้ใช้มัน และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่พาเราไปสู่สมรภูมิที่ สอง มาถึงสมรภูมิที่ สอง กันแล้วครับ ศึกครั้งนี้ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความมั่งคั่ง แต่เป็นการต่อสู้เพื่อเวลาที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันเยอะที่สุดเลยก็ได้ครับ สิ่งแรกเลยนะที่เราต้องปรับความเข้าใจกันก่อนก็คือเป้าหมายที่แท้จริงครับ มันไม่ใช่แค่ life span หรือการมีอายุยืนยืน แต่คือ health span หรือแปลง่ายๆก็คือ ช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรง กระฉับกระเฉง และมีคุณภาพ